สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่อิ๋มสิพาเฮ็ดซุปบักเขือใส่ปลาทูจ้า มาขั้นตอนแรกเลย เฮาต้มน้ำเลยจ้า ต้มน้ำให้เดือด พอเดือดแล้วนะคะ เนี่ย บักเขือเฮาเตรียมไว้แล้ว บักเขือล้างสะอาดสะอาดแล้วพี่น้อง เอาลงหม้อได้เลย นี่ ต้มใส่ปลาแดกนำเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งสินัว ระหว่างที่รอต้ม เฮาก็ไปคั่วเครื่องปรุงถ่า มีพริก มีหอม มีงาดำ งาขาวจ้ะพี่น้อง มาคั่วให้มันหอมๆ ไปใส่ซุปบักเขือเฮา มันสุกแล้วก็สิเป็นสีแบบนี้เด้อจ้า มาเบิ่งบักเขือเฮา บักเขือเฮาก็สุกแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นอันต้นหอม ผักชี พริก ที่แนวสิใส่ อันนี้เนื้อปลาทูเฮาแกะสุกแล้ว เครื่องปรุงเฮามีหยังแหน่ พริก ข้าวคั่ว ผงชูรสจ้า เป็นขั้นตอนตำเลยบัดนี้พี่น้อง มา เอาหอมลง บักพริกลง เคาะลงไปเลย ทีนี้เฮาก็ทำการตำได้เลย เจาะ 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 ตำบักพริกแหลกแล้วก็เอาบักเขือลงพี่น้อง ไผสิปาดบ่ปาดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ความถนัดความมักไผ นะ ใส่ครกแล้วเฮาก็ทำการตำบัดนี้พี่น้อง ตำให้มันแตก ให้มันทั่วๆ กัน บุบุลงไปนะพี่น้อง เน็ก เน็ก เน็กมันลงไป เน็กคือการ เน็กคือหยังเหรอ เต็งให้มันลงข้างล่างน่ะแหม ใส่เนื้อปลาทูแกะลงไปพี่น้อง แล้วก็ตำให้มันเข้ากัน ตำแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุง ข้าวคั่ว พริก งา ชูรส บ่แม่น ข้าวคั่ว ชูรส พริก นี่งาบัดนี้ งาดำ งาขาว ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกเฮา ตำ มาสุดท้ายเฮาก็สิใส่อันนี้ ผักบัว ผักชี
ผักชีเบิ่งนะ
ยั่วบาดนี้เฮา แหม ในที่สุดก็เสร็จแล้วพี่น้อง พร้อมกิน แหม แซ่บๆ ยั่วๆ จ้า มา มา มากินนำแม่อิ๋ม แล้วแล้วจ้า นี่พร้อมกิน
ของหนูก็เสร็จแล้วเด้อค่ะ
น้องไหมกินจนแล้วแล้ว
มาจ้ำกันเถอะจ้า
เอากินบัดนี้ มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แม่อิ๋มแหน่เด้อจ้า มื้อนี้แม่อิ๋มกับทอไหมไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า